สวัสดีค่ะทุกคนพบกับโอปอล์ all in นะคะ มาอัปเดตข่าวสารในโลกฟุตบอลกันเป็นประจำนะคะ ปกติแล้วก็จะอัปเดตข่าวแมนยูเป็นส่วนใหญ่เนาะแต่ว่าด้วยความที่แมนยูเนี่ยเตะไปก่อนเพื่อนเลย แล้วก็สามารถเก็บชัยชนะ 3 แต้มไปได้นะคะโชชัวเซิร์กซีก็คือประเดิมสนามด้วยการเป็นตัวสำรอง แต่ว่ายิงประตูให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ก็เป็นจ่าฝูงให้แบบได้หนาวๆอยู่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ว่าในการแข่งขันช่วงที่ผ่านมาก็มีการขยับสับเปลี่ยนตำแหน่งกันอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ทำผลงานได้อย่างน่าสนใจนะคะ ด้วยการที่บุกไปเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์ค่ะ แล้วก็เกมนี้มีทั้งเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์นะคะ แล้วก็มาเตโอโควาซิชที่สามารถยิงทีมเก่าไปได้ด้วย จริงๆเกมนี้มีดราม่าให้ได้ติดตามกันนะคะ เชื่อว่าหลายคนอาจจะผ่านหูผ่านตากันมาบ้าง ก็มันมีจังหวะที่คูคูเรย่าเอาฮาแลนด์ไม่อยู่ด้วยนะคะ มีภาพที่เจ้าตัวล้มลงไปกับพื้นสนามแล้วเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ก็เดินมามองแล้วก็เดินจากไปนะคะ จริงๆมันมีประเด็นสืบเนื่องมาตั้งแต่การฉลองแชมป์ยูโร 2024 นะคะ ตอนนั้นสเปนของคูคูเรย่าเองเนี่ยก็คว้าแชมป์ฟุตบอลยูโร 2024 ไปเนาะ แล้วก็มีการร้องเพลงไปพาดพิงถึงฮาแลนด์ด้วยความประมาณว่าคูคูเรย่ากินปาเอย่าคูคูเรย่าดื่มเอสเตรย่าฮาแลนด์ต้องสั่นแน่คูคูเรย่ากำลังมาอะไรอย่างเงี้ย อยู่ๆก็เอาชื่อเขาไปพูดถึงนะคะ ส่วนฮาแลนด์นะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์ตึงๆในช่วงหลังเกมบอกว่าคูคูเรย่าก็ดูเป็นคนตลกดีนะ เพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขาก็มาขอแลกเสื้อกับผม ช่วงซัมเมอร์เขาก็ร้องเพลงถึงผมอีก แต่ว่าเขาอยากจะทำอะไรก็ได้ที่เขาอยากจะทำเพราะว่าผมไม่ได้สนใจเลย คูคูเรย่าเองนะคะ หลังจากที่เดินออกจากสนามไปเนี่ยผ่านอัฒจันทร์ฝั่งแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็โดนโห่ไปตามระเบียบนะคะ น่าจะกลายเป็นคู่อริกับแฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปอีกนานเลยสำหรับมาร์คคูคูเรย่านะคะ ส่วนฮาแลนด์เองเนี่ยก็แมตช์นี้นะคะเขาลงสนามให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปครบ 100 แมตช์แล้วก็ทำไป 91 ประตูตลอด 3 ฤดูกาลที่ผ่านมาค่ะไปดูความตึงของกุนซืออย่างเป๊ป กัวร์ดิโอลากันบ้างนะคะ ก็บอกว่าจริงๆผมไม่ได้คาดคิดเลยนะว่าทีมเนี่ยจะเก็บชัยชนะได้ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรายังซ้อมกันได้ไม่เต็มที่เลย เพราะว่านักเตะหลายคนก็เพิ่งจะกรำศึกหนักมาจากทีมชาติ แล้วก็ฤดูกาลที่แล้วเองเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะคว้าชัยที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ได้ แต่ว่ามันก็เป็นข่าวดีนะ แล้วมันก็ยังเหลือเกมอีกเยอะด้วย แต่ว่ามันก็เป็นการเริ่มต้นฤดูกาลที่ดีก็เป็นการเรียกความมั่นใจ และที่สำคัญนี่เป็นฤดูกาลที่ 9 แล้วสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เราได้อยู่ด้วยกันมา มันเหมือนกับว่าเรารู้จักกันทุกๆอย่างแล้ว แน่นอนว่ามันก็ยังมีข้อผิดพลาดที่เราต้องปรับปรุงต่อไปอ่ะนี่ก็เป็นส่วนสัมภาษณ์ของเป๊ป กัวร์ดิโอลาค่ะ สรุปตารางคะแนนกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ ตอนนี้จะเหลือแค่เลสเตอร์กับสเปอร์นะคะ ที่ยังไม่ได้ลงแข่งขันกันนอกนั้นก็เตะกันไปหมดแล้ว ซึ่งจ่าฝูงตอนนี้ก็เป็นไบรตันค่ะ ที่นำด้วยประตูได้เสียอยู่บวก 3 นะคะ ตอนนี้ 3 แต้มเนี่ยมีทั้งหมด 8 ทีมด้วยกันนะคะ อาร์เซนอล ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ อันดับ 2 3 4 เนี่ยก็มีประตูได้เสียบวก 2 อยู่นะคะ ในขณะที่แอสตันวิลล่าอันดับ 5 เบรนท์ฟอร์ด อันดับ 6 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อันดับ 7 แล้วก็นิวคาสเซิลอันดับ 8 เนี่ยมีประตูได้เสียบวกอยู่ 1 ค่ะปิดท้ายด้วยข่าวของสกอตต์แม็กโทมิเนกันบ้างนะคะ ถ้าพูดถึงตลาดซื้อขายเนี่ยก็จะปิดตัวประมาณวันที่ 31 สิงหาคม ถ้าตรงกับบ้านเราก็เช้าๆของวันที่ 1 กันยานะคะ แต่ว่าเรื่องของสกอตต์แม็กโทมิเนเองเนี่ยก็ยังมีหลายทีมให้ความสนใจนะคะ ทั้งนาโปลี แต่ว่าจริงๆแม็กโทมิเนเองก็ไม่ได้ต้องการที่จะย้ายข้ามลีกข้ามประเทศไปเนาะ แต่อีกหนึ่งทีมที่เคยมีข่าวกันมาก่อนหน้านี้อย่างฟูแล่มค่ะ มีรายงานว่ากำลังมีการหวนให้ความสนใจแม็กโทมิเนอีกครั้ง ซึ่งอาจจะมีการยื่นข้อเสนอเพิ่มเติมขึ้นมา แล้วอาจจะเป็นตัวเลขที่สูงกว่าเดิมด้วยนะคะ เพราะว่าแมนยูปฏิเสธข้อเสนอของฟูแล่มไป 2 ครั้งแล้ว และแมนยูต้องการค่าตัวอย่างน้อยก็ประมาณ 25 ล้านปอนด์ขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูการย้ายทีมของแม็กโทมิเนเพราะว่าถ้าพูดถึงเอริกเทนฮากเนี่ยเขายังคงอยากให้สกอตต์แม็กโทมิเนเป็นตัวเลือกแล้วก็อยู่ในทีมนะคะ แต่ถ้าตัวเลขมันน่าสนใจเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าทางบอร์ดบริหารอาจจะพิจารณา เพราะว่าถ้าขายสกอตต์แม็กโทมิเนออกไปเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเงินจำนวนหนึ่งที่ระดมทุนมาซื้ออูกาเต้ก็ได้อ่ะนี่คือทั้งหมดของโอปอล์ all in ในวันนี้นะคะ